สวัสดีครับ วันนี้มาส่งงานนะครับ TOYOTA Camry ACV 70 นะครับ คันนี้ติดชุดใหญ่นะครับ เป็น Msta 2K 8 Plus นะครับ ตัวนี้แรม8 ROM 128 นะครับ กล้องรอบคันนะครับแล้วก็มาพร้อมกับ ลำโพง JBL Stage 3ครับ หน้าหลังเลยนะครับ แล้วก็ซับหลุมนะครับ พร้อมแดมนะครับเก็บเสียงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่ากล้องหน้าติดเป็นประมาณนี้นะครับผม กล้องหน้านะครับ กล้องข้างนะครับ กล้องข้างจะเป็นแบบนี้นะครับ กล้องข้างแล้วก็กล้องหลังนะครับ กล้องหลังก็เป็นแบบนี้นะครับ กล้องหลังนะครับเดี๋ยวมาดู ซับหลุมนะครับซับหลุมนี่ตรงรุ่นเลยนะครับ พร้อมแดมเก็บให้หมดนะครับ ตัวนี้ ซับเป็นของ Nakamichi 11 นิ้วนะครับ ตัวนี้ของ Make in Japan แท้นะครับ นี่พร้อมแดมนะครับ แดมเก็บเสียงให้หมดนะครับ หลุมเดิมยางอะไหล่ครับ ผมไม่เกะกะพื้นที่นะครับ ตัวนี้ ครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนะครับ ผมด้านในว่าติดตั้งแล้วเป็นยังไงนะครับ อันนี้ด้านในนะครับ เป็นจอตรงรุ่นขนาด 10 นิ้วนะครับ กล้องรอบคันนะครับ นี่กล้องรอบคันนะครับ ตรงรุ่นเลยนะครับ กล้องหน้ากล้องหลังได้หมดเลยนะครับ ตัวนี้เป็น Android เวอร์ชัน12 นะครับ กล้องเป็น 1080p นะครับ ตัวนี้ปรับได้อิสระเลยนะครับ ผมบันทึกได้ 4 ตัวครับ ผมตัวนี้ ครับจะประมาณนี้นะครับ แล้วก็เราเดี๋ยวลองดูเมนูอื่นตัวนี้ใส่ซิมได้นะครับ เป็นตัว 2K แล้วชัดที่สุดตอนนี้ครับผม นี้เร็วเลย จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลองฟัง JBL นะครับ ตัวนี้เป็น JBL นะ ตั้งแต่3นะครับ หน้าแยกชิ้นหลังแกนร่วมนะครับ ตัวนี้พร้อมกับ ซับหลุม Nakamichi นะครับผมตัวนี้ ตำแหน่งลำโพงตำแหน่งเดิมหมดนะครับผม
ชีวิตกูมีแต่เงินมีแต่ทองมีแต่ heat Pull up in a drop top fuck wanna be เธอดูแบบกูเท่าว่ายังไงคนดีถ้าพูดถึง 1,000 บอกแค่นี้คงไม่มี
control พวงมาลัยได้เหมือนเดิมนะครับรุ่นนี้
ชีวิต
จะเวลาเข้าเกียร์ถอยหลังก็จะเลี้ยว ตามนะครับเส้น
Pull up in a drop top fuck wanna
ตัวนี้เพิ่มกล่อง CAN bus ด้วยนะครับ
เธอดูแบบกูเท่าว่ายังไงคนดีถ้าพูดถึง1,000บอกแค่นี้คงไม่มีแต่มึงก็จะมี
เส้นจะเลี้ยวตามนะครับเส้นนะครับ เลี้ยวตามนะครับ
nothing
แล้วก็เปิดระบบแอร์นะครับขึ้นหน้าจอเหมือนเดิมนะครับผม
แต่มึงก็จะมี nothing แต่มึงก็จะมี nothing
ขึ้นหน้าจอเหมือนเดิมครับ
แต่มึงก็จะมี nothing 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 กูใช้ชีวิตง่ายๆแบบว่ากูสบายสบายดูจนตาลายแต่พวกมึงกลัวตายก็กูชอบแบบนี้ I been thinking about
จะประมาณนี้นะครับ ตำแหน่งบูทเบรก ของ Nakamichi จะให้เราติดตรงไหนก็ได้ครับ
เธอคนจะนี้
แต่ลูกค้าคันนี้เขาต้องการติดไว้ที่เกะนะครับ ไม่อยากเกะกะเดี๋ยวผมให้ดู ที่เกะนะครับ นี่ครับปุ่มปรับ อยู่ตรงนี้เลย Nakamichi นะครับ ปรับได้หมดเลยครับ boost เบสความถี่ ความลึก ตรงนี้ได้นุ่มลึกนะครับ ตัวนี้ ครับก็จะประมาณนี้นะครับ TOYOTA CAMRY ลูกค้าท่านใดสนใจตัวไหนก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษอยู่นะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ